GarminForerunner235 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือต่อสายชาร์จ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ขึ้นแค่ นี่นะฮะ ขึ้นแค่หน้าโลโก้นะครับ แต่ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้าเองนะครับ มีเขียนคำว่า Garmin นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ ก็จะทำการเปลี่ยนสายชาร์จใหม่นะครับ ของทางร้าน RockleeBike นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แถบสีขาวนี่นะครับ นี่นะฮะ เป็นลูกศรเฉยๆนะครับ ก็เป็นสายชาร์จ Garmin แท้เหมือนกันนะครับ ก็นำมาทดสอบให้นะครับ ส่วนมากไม่ได้เป็นที่สายชาร์จหรอกครับ เป็นที่ชิประบบไฟนะครับนี่นะฮะไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเข้ากินกระแสได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ จุดชาร์จก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่มี ปัญหานะครับ คีบนะครับ ไม่มีการติดกินกระแสชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ก็น่าจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ